สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะไปเรียนและทบทวนในเรื่องของการใช้สระในภาษาไทย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปชมคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาฝาก เรียนรู้คำและฝึกออกเสียงสระด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หมึกจะพาน้องๆทุกคนมาเรียนรู้ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระในภาษาไทยค่ะ ซึ่งสระในภาษาไทยมีทั้งหมด 21 รูป 32 เสียงนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักสระทั้ง 32 เสียงกันก่อนค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว โอ โอ ออ อ เออ เออ อำ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน เอา รอรึ รอรือ ลอลึ ลอลือ สระอะ กระบะ กรออะกระ บออะบะ กระทะ กรออะกระ ทออะทะ มะระ มออะมะ รออะระ สระอา ตา ตออาตา กา กออากา ปลา ปอลออาปลา สระอิ มะลิ ลออิลิ บิน บออินอบิน ลิง ลออิงอลิง สระอี สี สออีสี ปลี ปอลออีปลี ชี ชออีชี สระอึ ผึ้ง ผออึงอผึง ผึงไม้โทผึ้ง ตำลึง ลออึงอลึง บึง บออึงอบึง สระอือ มือ มออือมือ หนังสือ สออือสือ กิ้งกือ กออือกือ สระอุ ถุง ถออุงอถุง กุ้ง กออุงอกุง กุงไม้โทกุ้ง ยุง ยออุงอยุง สระอู ปู ปออูปู ปลาทู ทออูทู หู หออูหู สระเอะ เตะ ตอเอะเตะ เล็บ ลอเอะบอเล็บ เป็ด ปอเอะดอเป็ด สระเอ เปล ปอลอเอเปล ทะเล ลอเอเล จระเข้ ขอเอเข เขไม้โทเข้ สระแอะ แพะ พอแอะแพะ แกะ กอแอะแกะ รองเท้าแตะ ตอแอะแตะ สระแอ แพ พอแอแพ แตร ตอรอแอแตร กุญแจ จอแอแจ สระเอีย เกี๊ยะ กอเอียเกีย เกียไม้ตรีเกี๊ยะ ปอเปี๊ยะ ปอเอียเปีย เปียไม้ตรีเปี๊ยะ สระเอีย เลีย ลอเอียเลีย ลูกเจี๊ยบ จอเอียบอเจียบ เจียบไม้ตรีเจี๊ยบ เทียน ทอเอียนอเทียน สระเอือ เอือ อเอือ เอือ สระเอือ เกลือ กอลอเอือ เกลือ มะเขือ ขอเอือ เขือ เครือ คอรอเอือ เครือ สระอัว ผัว ผออัว ผัว ยั้วยออัว ยั้ว สระอัว วัว วออัว วัว รั้ว รออัว รัว รัวไม้โท รั้ว ตั๋ว ตออัว ตัว ตัวไม้จัตวา ตั๋ว สระโอะ โต๊ะ ตอโอะ โตะ โตะไม้ตรี โต๊ะ ครก คอรอโอะกอ ครก กระจก จอโอะกอ จก สระโอ ปิ่นโต ตอโอ โต จิงโจ้ จอโอ โจ โจไม้โท โจ้ ส้มโอ อโอ โอ สระเอาะ เงาะ งออ เงาะ หัวเราะ รออ เราะ เกาะ กอ อ เกาะ สระอ ตอ ตอ อ ตอ ดินสอ สอ อ สอ กอไผ่ กอ อ กอ สระเอะ เจอะ จอ เอะ เจอะ เลอะ ลอ เอะ เลอะ เยอะ ยอ เอะ เยอะ สระเออ เชอ ชอ เออ เชอ เงิน งอ เออ นอ เงิน ชักกะเย่อ ยอ เออ เยอ เยอไม้เอก เย่อ สระอำ รำ รอ อำ รำ กำไล กอ อำ กำ ยำ ยอ อำ ยำ สระไอไม้มลาย ไข่ ขอไอไข ไขไม้เอก ไข่ ไฟ ฟอไอ ไฟ ผ้าไหม หอมอไอไหม สระไอไม้ม้วน ใจ จอไอ ใจ น้ำใส สอไอ ใส ใบบัว บอไอใบ สระเอา เตา ตอเอาเตา เสา สอเอาเสา เงา งอเอาเงา รอรึ ฤดู รอรือ ฤๅษี ลอลึ ปัจจุบันไม่พบคำที่ประสมด้วยสระนี้ค่ะ ลอลือ ปัจจุบันไม่พบคำที่ประสมด้วยสระนี้ค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเรียนรู้คำแล้วนะคะ จากสระต่างๆที่มีในภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมาเขียนลงในแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนใช้ใบงานภาษาไทยนะคะ หน่วยภาษาพาเพลินนะคะ ใบงานภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เปิดหน้าที่ 5 ตอนที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำจากสระที่กำหนดให้ นักเรียนมาดูสระที่กำหนดให้กันนะคะ ว่ามีสระอะไรบ้าง สระตัวแรกนะคะ สระอะ สระอึ สระอุ สระอู สระแอ สระโอ สระอัว สระอ สระเอะ สระเอีย สระเอือ สระเอือ คุณครูจะมีสระที่กำหนดให้อย่างนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนนำสระไปประสมกับพยัญชนะ อาจจะมีตัวสะกดก็ได้นะคะ หรือไม่มีตัวสะกดก็ได้ แต่อยากให้เป็นคำที่มีความหมายค่ะ เด็กๆลองคิดคำนะคะ คุณครูยกตัวอย่าง สระอะ เราเรียนการใช้สระไปแล้วนะคะ สระอะ เมื่อเขียนนะคะ เขียนได้สองแบบก็คือ แบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกด ถ้ามีตัวสะกดสระอะจะเขียนได้อย่างไร ยกตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่า กัด กออะดอกัด นักเรียนก็เขียนคำลงไปนะคะ หรือจะเป็นคำอื่นที่คิดแตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะคิดได้หลายคำ ตัวอย่างที่สองอีกหนึ่งสระนะคะสระอึ สระอึแบบมีตัวสะกด คุณครูยกตัวอย่างคำว่า จึง จออึงอจึง เวลานักเรียนเขียนคำนะคะ ฝึกสะกดคำและเขียนด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเราออกเสียงสระอะไรนะคะ แล้วก็จะได้เขียนได้ถูกต้องนะคะ เมื่อนักเรียนคิดและเขียนคำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำด้วยนะคะ วิชาภาษาไทยให้นักเรียนทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกท่องนะคะ จะได้เก่งๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ